สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ พระอินทร์นะคะชอบช่วยเหลือนะคะ คนประเภทไหนนะคะ อ่าไม่ใช่พระอินทร์อย่างเดียวนะ แต่เป็นเทวดาในสำนักพระอินทร์ด้วย เทวดาชั้นดาวดึงส์ที่อยู่ในเทวสภา เสด็จพ่อองค์เพชรก็เช่นเดียวกันแบบเนี้ยนะคะ ท่านก็เป็นครูเทวดาที่สอนธรรมะในเทวสภา ท่านชอบแบบเทวดามีธรรมอะพูดง่ายๆ ชอบช่วยเหลือคนประเภทไหน ถ้าคุณถูกเทวดาที่มีธรรมะช่วยเหลือเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่ามีอำนาจท่านมีอำนาจช่วยเหลือมากกว่าเทวดาทั่วไปแน่นอน เพราะว่าบุญญาฤทธิ์บารมีรัศมีของท่านเนี่ยมากนะคะ มาก ท่านจะช่วยเหลือคนที่พูดง่ายๆอ่ะกำลังผลิตตัวเองเป็นพระอริยบุคคลนะคะ กำลังผลิตตัวเองเป็นพระอริยบุคคลก็คือผู้ที่พยายามละกิเลสอ่ะ พี่มิ้นจะไม่ใช้คำว่าผู้ที่พยายามทำสมาธิมากๆนะ เพราะว่าทำสมาธิมากๆก็ยังไม่รู้เลยกิเลสลดหรือเปล่านะคะทำวิธีไหนก็ได้อะจะเจริญสติก็ได้ จะทั้งเจริญสติทั้งสมาธิด้วยก็ได้ แต่พยายามเออหักห้ามใจหรือลดไปที่สาเหตุ ว่าเออมันเกิดกิเลสเอ่อเพราะมีตัวหลงตัวอวิชชาใช่ไหมอะไรเงี้ยเราก็ทำสติปัฏฐานใช่ไหมอย่างเงี้ยนะคะ คือทำทุกวิถีทางอะนะคะ เพื่อให้กิเลสลดลง เป็นคนขี้เหนียวก็ให้ทานมากขึ้นนะคะ เป็นคนเหนียวหนี้ก็เออใช้หนี้ด้วยความเต็มใจมากขึ้น ไม่แบบหัวฟัดหัวเหวี่ยงอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็เป็นคนอย่าถือสานะคะ เอะอะไอ้นั่นไอ้นี่ก็แบบติดอกติดใจจะต้องเถียงจะต้องฮึดจะต้องอะไรนะคะ ไม่อิจฉาริษยาไม่เปรียบเทียบอ่ามีน้อยเนื้อต่ำใจมีบ้างแต่พยายามหักห้ามใจ นะคะ เรื่องของความโกรธเนี่ยหัวฟัดหัวเหวี่ยงเออปล่อยวางได้ไหมพอจะปล่อยกับเขาได้บ้างไหมปล่อยเอ่อปล่อยผ่านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอ่ารู้จักพอนะคะอ่ามีเท่านี้ก็ได้นะคะ เอาเวลามาปฏิบัติธรรม ถ้าเกิดมันนั่งคิดเรื่องธุรกิจหาเงินทั้งวันก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมนะอ่าเอาเวลามาตรงนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแผ่เมตตาไหมอุทิศบุญไหมนะคะอ่าเวลามี เอ่อทำทานบารมีกับเทวดาอะไรแบบเนี้ยนะคะ อย่างถ้าสายเสด็จพ่อองค์เพชรเนี่ยเราก็เปิดให้บูชาอัญมณีนะคะ หรือว่าของที่มีพลังงานของท่านของเทวของเราเทวดาอยู่นะคะ เทวดาก็จะนำพลังงานมาให้แบบเนี้ยเออเนี่ยมันคือท่านมีทางที่จะให้เราสร้างทานบารมีกับท่าน แล้วเรามีน้ำใจสร้างทานกับท่านไหมหรือเป็นขออย่างเดียว ขออย่างเดียวไม่ร่วมบุญกับท่านกับเออจริงๆท่านไม่ได้ถือหรอกนะคะ ท่านไม่ได้ถือหรอกท่านก็ดูน้ำใจเราเนี่ยแหละนะคะ ดูน้ำใจมนุษย์มนุษย์แบบชอบขอไงเออเราเปลี่ยนจากผู้ขอเป็นผู้สร้างบุญกับเทวดาด้วยได้ไหมอ่ะเทวดาจะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีอ่ะอย่างเงี้ยนะคะ บูชาได้เลยเหรียญละเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท พลังอธิษฐานจิตของเทวดามีธรรมเลยนะคะ ของเทวดามีธรรมนะ เทวดามีธรรมเนี่ยไม่ครอบสาวกเราไม่ใช่ว่ามันจะมีอ่าถ้าเกิดเป็นเทวดาครอบสาวกก็คือเราจะต้องเกิดเป็นบริวารท่าน แต่ตรงนี้ไม่ครอบสาวกก็คือเหมือนกับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอ่ะท่านก็อธิษฐานช่วยเรานะคะอธิเอ่อท่านท่านเห็นว่าเราเออมีคุณมีประโยชน์กับเอ่อกับกับกับท่านเหมือนกันนะอะไรเงี้ยมีน้ำใจนะอย่างเงี้ย เวลาที่เทวดาเห็นเรามีน้ำใจอะนะคะเทวดาจะยิ่งช่วยเลยนะคะเพราะเรารู้สึกว่าเออไอ้นี่เป็นคนดีเขาทุกข์มากอะไรเงี้ยท่านจะแบบว่าไม่ท่านจะไม่อุเบกขาง่ายๆอะนะคะบางเทวดาอย่างเงี้ยนะคะช่วยเหลือสรรพสัตว์ปกติเนาะอ่าสัตว์โลกย่อมย่อมมีกรรมเป็นของตนเองบางทีท่านก็ต้องอุเบกขาแต่เทวดาที่เราบูชาท่านอะนะคะที่เราบูชาท่านที่เราบูชาวัตถุมงคลจากท่านสร้างทานบารมีกับท่านแบบเนี้ยท่านจะไม่ปล่อยมือง่ายๆนะท่านจะไม่ปล่อยมือมือง่ายๆต่อให้เราเจอเวรเจอกรรมแต่ท่านก็จะพยายามแบบรอคอยซิว่ามันช่วงไหนมันสามารถเจาะเข้าไปช่วยได้นะคะ เนี่ยนะคะหรือใครพอมีปัจจัยหน่อยก็บูชาเป็นอัญมณีอัญมณีอย่างเงี้ยนะคะอันนี้สีม่วงดูดซับเพชรเมธิตยาวีนะคะอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วเป็นพลังของเทวดานะคะไม่ใช่เพชรพญานาคทั่วไปนะคะเนี่ยบูชากันได้เลยนะคะใครแบบว่าปัจจัยน้อยหรืออะไรก็บูชาเหรียญไปก่อนนะคะได้ทรัพย์เพิ่มก็มาบูชาเพิ่มนะคะเหมือนกับเป็นการสะสมอ่ะเป็นเครือข่ายแห่งบุญอ่ะร่วมกันอ่ะนะคะแบบนี้เป็นต้นเทวดาก็จะยิ่งช่วยเหลือเรานะคะเทวดาจะยิ่งช่วยเหลือเรามากขึ้น นะดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามสร้างเหตุปัจจัยนะคะอ่านะคะดังนั้นเนี่ยนะคะก็ขอฝากไว้นะคะขอฝากไว้เราพยายามนะคะดูแลตัวเองนะคะดูแลตัวเองให้มันดีทั้งขัดเกลาตัวเองแล้วก็สร้างเหตุกับเทวดาด้วยนะคะและทุกสิ่งทุกๆอย่างนะคะไม่ว่าเราจะดูดวงออกมาดวงมันจะเป็นยังไงนะคะอัดไปเลยด้วยบุญด้วยการสร้างเหตุแห่งเทวดาอัศจรรย์ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคนที่ศรัทธาและทำความดีถึงจริงๆพระอินทร์จะต้องส่งเทวดามาช่วยคุณแน่นอนนะคะขอฝากช่องนี้ด้วยนะคะถ้าเกิดช่องนี้มีประโยชน์คลิปนี้มีประโยชน์แชร์ออกไปเยอะๆ repost นะคะอ่า repost ด้วยนะคะแล้วก็กดฝากกดติดตามกดไลค์นะคะแล้วก็ให้คอมเมนต์เป็นกำลังใจพี่มินด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะ